ณ บ้านสสิธร ในอำเภอบางบาน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ครอบครัวสุขสันต์ครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ คุณพ่อของบ้านมีชื่อว่าพี่เทพ ท่านเป็นตำรวจใจดี มีระเบียบวินัย แต่ก็รักลูกๆที่สุด คุณแม่ผู้อ่อนโยนและสวยงามราวกับนางฟ้า ชื่อว่าเบลล่า และหัวใจสำคัญของบ้านคือลูกสาวสุดน่ารักสองคน นั่นก็คือบลิงพี่สาววัย6 ขวบ พี่สาวใจดี ขวัญใจประจำซอยและโรงเรียน และไบรท์น้องสาวจอมซ่า สาววัย2 ขวบครึ่งซนและดื้อเป็นที่สุด แต่เป็นที่รักของทุกคน ในยามบ่ายวันหนึ่งในห้องนั่งเล่น บลิงกำลังเล่นกับตุ๊กตาตัวโปรดอยู่นั้น ไบรท์จอมกวนก็มายืนจ้องมองพี่สาวด้วยความสนใจ แต่ก็ลงเอยด้วยการแกล้งพี่สาวเหมือนเคย
น้องไบรท์แกล้งพี่อีกแล้วนะ
ไม่เล่นด้วยแล้ว ทันใดนั้น คุณปู่เทวดา ผู้คอยคุ้มครองบ้านสสิธรก็ปรากฏกาย จากนั้นคุณปู่ก็เสกให้น้องไบรท์กลายร่างตัวเล็กลง
ไบรท์เอ๋ย เจ้าเป็นเด็กที่เอาแต่ใจ ไม่นึกถึงจิตใจของผู้อื่นเลย โดยเฉพาะพี่สาวที่รักเจ้ามากที่สุด บลิง หากอยากแก้คำสาปจงค้นหาผีเสื้อที่มีปีกสีแดงและสีเหลือง
ทันทีที่เทวดาคุณปู่พูดจบ บลิงก็รีบคว้าน้องไบรท์ในมือและวิ่งออกไปทันที บลิงค้นหาผีเสื้อตามที่คุณปู่ต้องการจนเจอ และสามารถแก้คำสาปให้น้องไบรท์ได้สำเร็จ คุณพ่อกับคุณแม่ ที่คอยแอบตามดูมาตลอด วิ่งไล่จับลูกสาวด้วยความสนุกสนาน พร้อมกับชื่นชมความรักของบลิงที่มีให้กับน้องสาว
พบกับเรื่องสนุกของ Blink และ Bright ในตอนต่อไป
รถม้า ทำไม คุณปู่ทำแน่เลย
Nope. Nuh-uh. No.